สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพในช่องปากเพราะเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพร่างกายที่ดีทรงประกอบพระราชกรณียกิจก่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่อการพัฒนางานด้านทันตสาธารณสุขทั้งด้านการรักษาการศึกษาและการวิจัยผ่านหน่วยทันตกรรมพระราชทานและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆนอกจากนี้ยังพระราชทานคำแนะนำแก่ทันตแพทย์ผู้ถวายการรักษาให้ช่วยกันดูแลประชาชนผู้ยากไร้และที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารซึ่งทรงห่วงใยและทรงนึกถึงอยู่เสมอให้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางทันตกรรมเพื่อสุขภาพฟันและช่องปากที่ดี ปัจจุบันมีศูนย์ทันตกรรมพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในความดูแลของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นหน่วยปฏิบัติการหลักรับสนองพระราชดำริเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามพระราชประสงค์และทันท่วงที ในปี 2565 ดำเนินงานมาครบ 24 ปี ศูนย์ทันตกรรมพระราชทานมีภารกิจหลักคือออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานตามแผนปฏิบัติการที่คณะกรรมการโครงการกำหนดหรือตามการเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไปตามโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเพื่อบริการประชาชนทุกเดือน ในการรักษาตรวจสุขภาพช่องปากอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันแก่นักเรียนในโครงการพระราชดำริและประชาชนทั่วไปโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายรวมทั้งรับผู้ที่มีความผิดปกติปากแหว่งเพดานโหว่หรือผู้ป่วยที่มีโรคในช่องปากที่ซับซ้อนเข้ารักษาในคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลให้คำแนะนำด้านทันตสุขศึกษาแก่นักเรียนและครูในโรงเรียนตามโครงการพระราชดำริ จัดทำวิจัยเพื่อวิเคราะห์ปัญหาและปัจจัยที่เกี่ยวข้องต่อการเกิดโรคในช่องปากและหามาตรการที่เหมาะสมในการรักษาป้องกัน การผลิตแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากเพื่อแจกให้กับประชาชนทั่วไปยังเป็นอีกหน้าที่หนึ่งของศูนย์ทันตกรรมพระราชทานซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้ศูนย์ทันตกรรมพระราชทานคิดพัฒนายาสีฟันที่ทำจากสมุนไพรน้ำมันมะพร้าวเพื่อรักษาสุขภาพและเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปาก โดยได้ทำการทดลองผสมยาสีฟันครั้งแรกที่วังสระปทุมและพระราชทานชื่อว่าสิรินเดนต์เพื่อนำไปมอบให้แก่เด็กและเยาวชนในโรงเรียนต่างๆรวมทั้งประชาชนในถิ่นทุรกันดารและสำหรับวางจำหน่ายแก่ประชาชนทั่วไป รายได้จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดารต่อไป ตลอด 24 ปีที่ผ่านมาศูนย์ทันตกรรมพระราชทานได้ให้บริการทางทันตกรรมและอบรมความรู้ด้านทันตสุขศึกษาแก่นักเรียนและครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียนในโครงการพระราชดำริรวมทั้งผู้ด้อยโอกาสอื่นๆทั่วประเทศมีอาสาสมัครทันตแพทย์และทันตบุคลากรมากกว่า 500 คนร่วมปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ขาดแคลนและเพื่อการสาธารณะที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสืบไป